รูปหนึ่งครับ ห้ากดไลค์ครับ
ตัวไหนตัว
ตัวใหม่ก็กำลังจะเปิด
ไป
รอ
เมื่อเวลา สิบนาฬิกา วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ นายกเมืองพัทยา รับมอบรถเข็นวีลแชร์สำหรับผู้ป่วย คนพิการ และคนชรา จำนวน สามสิบ คัน จากบริษัทโคปาคาบาน่าจอมเทียนจำกัด นำโดยคุณกสิณา ธรรมสุวรรณ กรรมการผู้จัดการของบริษัท และคุณสุภาพันธ์ ธรรมสุวรรณ ร่วมมอบรถเข็นในครั้งนี้ ซึ่งมีนายวุฒิศักดิ์ เริ่มกิจการ และนายมาโนช หนองใหญ่ รองนายกเมืองพัทยา นายภูมิพิพัฒน์ กมลนาถ เลขานุการนายกเมืองพัทยา พร้อมผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมเป็นสักขีพยาน ทั้งนี้นายกเมืองพัทยาได้มอบหมายให้ร้อยตำรวจเอกหญิง พรพนา โชคไทย รักษาการผู้อำนวยการโรงพยาบาลเมืองพัทยา เป็นผู้รับมอบรถเข็นวีลแชร์ดังกล่าว เพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน และช่วยเหลือผู้ป่วย คนชรา และคนพิการ ภายในโรงพยาบาลเมืองพัทยา และผู้ด้อยโอกาสในพื้นที่เมืองพัทยาต่อไป
ดีแล้วทำให้อยู่มันอัปเกรดขึ้นเนาะ
โครงการใหม่ โคปาคาบาน่าเหมือนกันโคโลลิฟนี่โปรเจกต์สองที่ ได้ อี เอ แล้วหมดแล้ว
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy.